สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับผม มาอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับผมมาเบิงสวนกล้วยนะครับผมพี่น้องสวนกล้วยหอมนะครับเด้อพี่น้อง มา อ่ามาแบ่ง ปันคลิป อ่าเล็กๆน้อยๆครับผมพี่น้อง นี่ อ่าในการเจาะรูของผมกับเป็นเหล็กตันนะครับเด้อพี่น้องเป็นเหล็กตันครับผม เหล็กตันผมเอามาแต่นั้นวงสีแล้วครับผมพี่น้องไม่ได้ใช้งานแล้ว เอามาใส่ประโยชน์ครับผมพี่น้อง อ่า ลักษณะไม้ก็เป็น แบบนี้ครับผมพี่น้องเป็นไม้ไผ่สังไผ่นะครับเด้อพี่น้องเป็นไม้ไผ่สังไผ่ครับผม นี่ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะในการค้ำกล้วยของผม อ่าอยู่กับสวนภูผาเองครับผมพี่น้องนี่ นี่เป็นไซส์พีอีนะครับเด้อพี่น้องไซส์พีอีสวนบักแตงโมครับผมพี่น้อง เป็นไซส์พีอีสวนบักแตงโมครับผม ลักษณะมันจะบ่แข็งหรอกครับผมพี่น้อง มีความมันมีความยืดหยุ่นของมันเองอยู่ครับผมพี่น้อง เป็นไซส์ อ่าอ่าไซส์ในสวนแตงโมนะครับผมพี่น้องที่เพิ่นโลปลาแล้วเขาก็ขอเพิ่นมาได้เนาะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะซื้อทุก อ่าไม่ไม่ซื้อไม่ อ่าเรื่อยๆครับผม อ่ามาเบิ่งลักษณะของ อ่าเครือกล้วยเนาะครับเนาะพี่น้อง หลังจากที่ตกปีลงมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะถอดเครือถอดหวีออกมาให้เห็นแล้วครับผมพี่น้อง มาเบิ่งลักษณะการค้ำกล้วยของผมครับผม อ่าจะสอดไม้ขึ้นเมื่อนะครับเด้อพี่น้องสอดไม้ขึ้นเมื่อ อ่ามันจะมีช่องว่างระหว่าง อ่าก้านใบกับเครือนะครับผมพี่น้องมันจะมีช่องให้สอด สอดไม้ขึ้นไปอยู่ครับผมพี่น้องลักษณะของนี่เนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมนั่นมันอาจ อาจจะสะท้อนแสงนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับผม มันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างเครือ อยู่ครับผมพี่น้อง เพื่อให้แหวสอดขึ้นไปนะครับผม อ่า นี่ครับผม นี่ครับผมคือเครือนี้ครับผมพี่น้องนี่ คือเครือนี้ที่ผมค้ำไปแล้วนี่ อ่าค้ำต่อๆกันมาเนาะครับเนาะพี่น้องเพราะว่ากล้วยมันถึงอายุ ออกแล้วครับผมพี่น้อง เพราะว่าหลังจากหกเดือนขึ้นเมื่อมันก็ออกปีออก เครือให้เห็นเนาะครับเนาะพี่น้องออกเครือให้เห็นแล้วครับผม นี่ อ่าจะมีอยู่ประมาณ หกวีนี่แหละครับผมพี่น้องหกวีนี่แหละ อ่าแต่ว่ายังไม่เห็น สุดปีเนาะครับเนาะเพราะนั้นยังไม่เห็นสุดปีเดี๋ยวเอาไป ผมจะถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่กดติดติดอ่ากดติดตามนะครับเนาะหรือว่าจะเข้ามาชมใหม่นะครับผมพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามหลายๆครับผมและรับชมนะครับเนาะ นี่ อาจจะมีช่องว่างครับผมพี่น้องจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างเครือนะครับนะพี่น้อง มีช่องว่างอยู่ระหว่างเครือครับผมพี่น้องนี่ อ่าสามารถสอดไม้ขึ้นเมื่อได้เลยครับผมพี่น้อง โดยที่บ่ขวาง อ่ากับเครือนะครับผมพี่น้อง มันจะบ่ได้ขวางกันนะครับผม มันจะบ่ได้ขวาง อ่าขวางทางกันนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับผมในส่วนของใบ ใบพัดของปีนะครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องพับ อ่าพับกับ กลับไปทางฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ตัดกัน พับไปฝั่งตรงข้ามได้นะครับนะ เพื่อบ่ให้มันสีกับลูกกล้วยเฮาได้นะครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้สีกับลูกกล้วยครับผม เพราะว่าถ้าสีกับลูกกล้วยมันจะให้กล้วย อ่าลูกกล้วยดำนะครับผมพี่น้องเป็นเป็นรอยขีดข่วนหรือว่า อ่ารอยดำเนาะครับเนาะในการเสียดสี ของลูกกล้วยครับผมกับ อ่าใบมันนี่ครับผมพี่น้อง อ่าในส่วนของกาบใบคือกันครับผมพี่น้องในส่วนของกาบใบ สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับเด้อถ้ามันขวาง ถ้ามันขวางเครือครับผมพี่น้อง ถ้ามันขวางเครือคือ มันจะมาขวางอ่า อ่าหวีกล้วยนะครับผมพี่น้อง ในส่วนของกาบใบนะครับเด้อให้พี่น้องเฝ้าระวังดีๆครับผมพี่น้อง อ่าเพื่อเป็นการบ่ให้ลูกกล้วยมัน อ่าเสียทรงนะครับผมไม่ให้ลูกกล้วยเสียทรงได้ อ่าในส่วนตรงนี้ครับผมพี่น้อง อ่าต้องเราทำการค้ำแล้วเราก็ อ่ามัด คือมัดเครือไว้กับไม้แล้วครับเด้อพี่น้องมัดเครือไว้กับไม้แล้วครับผมพี่น้อง ตรงอ่า จุดสูงสุดเลยครับผมพี่น้องให้ ให้พี่น้อง อ่ามัดฟางครับผมมัดฟาง อ่าเครือกับไม้เข้ากันนะครับเด้อพี่น้อง ฟางมัดให้แน่นๆเลยครับผมพี่น้องเป็นฟาง เป็นฟางเกี่ยวนี่แล้วครับผมพี่น้องฟางเกี่ยวหาซื้อ อ่าน้ำร้านค้าได้นะครับผมพี่น้องอ่าครับผมน้ำร้านค้าขายส่งได้ครับเด้อมันจะราคาถูกกว่ากันครับผมพี่น้อง ในร้านค้าขายส่งเพิ่น อ่าในส่วนของฟาง มัด เครือเนาะครับเนาะ ฟางมัดเครือครับผม อ่าตอนนี้กล้วยกำลังงามเลยครับผมพี่น้องกล้วยกำลังงามเลยครับผมเพราะว่า อ่าผมจะเข้ามาในแปลงที่สามแล้วครับผมพี่น้องผมจะเข้ามาในแปลงที่สามแล้ว ก็คือเป็นการถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะ เพราะว่าแปลงหนึ่งแปลงสองผมก็ข้ามไป อ่ารอแต่ตัดครับผมพี่น้องว่าจะตัดกลางเดือนกันยายนนี่แล้วครับผมเป็นต้นไปเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องอ่า กดติดตามทางช่องผมไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้ชมใน อ่าในคลิป ของสวนภูผาเองครับผมพี่น้อง ต้นแบบของสวนภูผาเองเนาะครับเนาะ นี่ครับผมกล้วยกำลังงามอยู่ครับผมพี่น้องนี่ อาจจะทางด้านนี้ก็ อ่าหญ้ากำลังขึ้นนะครับผมพี่น้องนี่หญ้ากำลังขึ้น อ่าก็ค่อย อ่าทยอยเฮ็ดไปนะครับผมพี่น้องเพราะว่าจะเป็น กล้วย เป็นชุดเป็นชุดไปนะครับผมพี่น้องจะขายเป็นชุดเป็นชุดไปเนาะครับเนาะ นี่จะเห็นอยู่ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง อ่าถ้ารวมๆได้มันก็ อ่าสองพันต้นนะครับเด้อพี่น้องสองพันต้นครับผม อ่าในระยะการปลูกไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ปลูกเป็นคันบันไดไปเนาะครับเนาะ อ่าจะบริงรีบในการขายในครั้งเดียว ครับผม อ่าเฮ็ดเป็นคันเป็นคันไปครับผมพี่น้องขั้นตอนขั้น อ่าแต่ละอย่างเนาะครับเนาะนี่กับสวนกล้วยเฮา อ่า ทางสวนจะปลูกแต่สวนกล้วยหอมนะครับนะจะปลูกแต่สวนกล้วยหอมครับผม ปลูกสวนกล้วยหอมโดยตรงเลยครับผมพี่น้อง อ่า อ่าในการขายของสวนนะครับผมขายออกคือขายออกให้แม่ค้าขายปีขายส่งไปประมาณนั้นนะครับผมพี่น้องเพราะว่า แต่ละปี อ่าจะไม่ได้จับแม่ค้าเป็นเป็นค้าประจำนะครับผมพี่น้อง อ่าถ้าพี่น้อง อ่ามีความสนใจอยากเอากล้วยไปขายก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรผมได้เด้อครับเด้อพี่น้องทางเบอร์โทรศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ห้าครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ห้าครับผมเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเด้อทางสวนภูผาเองครับผม อ่า ครับผมหรือว่าพี่น้องจะโทรเข้ามาถาม ความรู้ทางสวนก็ได้นะครับผมพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามกันได้เนาะครับเนาะ อ่าในส่วนตรงนี้ครับผมพี่น้อง อ่าบอกมดปลวกครับผม จะบอกมดปลวกเด้อเอิ้นบอกมดเปลือกนะครับเด้อพี่น้อง ทางสวนจะบอกมดเปลือกครับผม ในการทำเกษตรสวนกล้วยเนาะครับเนาะอยากให้พี่น้อง อ่าได้ทำเหมือนผมครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับผม ก็บ่มีหยังยุ่งยากนะครับเด้อในการทำเกษตรนะครับผม สวนกล้วยเอง ปลูกเองขายเองครับผมพี่น้องปลูกเองขายเอง อาจจะบ่ได้เข้ากลุ่มทางกลุ่มวิสาหกิจเพิ่นเด้อครับเด้อเพราะว่าจะเป็นสวน อ่าส่วนตัว ปลูกเองขายเองครับผมพี่น้อง อ่าเป็นสวนส่วนตัวเองครับผมจะบ่ได้เข้ากลุ่มน้ำเพิ่นนะครับเด้อ อ่าครับผม เบิ่ง อ่าระยะห่างของการปลูกนะครับเนาะก็เป็นสองคูณสองนะครับเด้อแต่อยู่ใน อ่าบนคู่นี่แล้วครับผมพี่น้องอยู่ บนคู่ อ่ากับคู่ไผคู่มันเนาะครับเนาะสำหรับ อ่าต้นกล้วยครับผมพี่น้อง อ่า เพราะว่าจะยกคู่ไว้ช่วงหน้าฝนนะครับผมพี่น้องช่วงหน้าฝนมันจะน้ำค้างน้ำยังแนวครับเนาะ อ่ามันเอิดอ่าอาจจะเฮ็ดให้ต้นกล้วยเฮา ตายได้นะครับย่ำเวลาน้ำขังเนาะครับเนาะเลยมีการ ยกคู่ไว้ครับผมพี่น้องนี่เลยมีการยกคู่ไว้ อ่าเห็นว่าฝนจะมาก็ยังบ่เห็นนะครับเนาะพี่น้อง ยังบ่เห็นฝนมาครับผมเห็นว่าจะมีพายุ อ่าพายุดีเปรสชันบ่ครับผมมัน เห็นแต่ว่ามัน อ่า นี่เนาะครับเนาะยอมยอมกดอากาศต่ำบ่ครับผมเห็นแต่ว่าเพิ่นว่า อ่า พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าเนาะครับเนาะฟัง มาหลายหมองหลายบอนไปแล้วครับผมพี่น้อง เห็นว่ามันจะตก อ่าอยู่ใน อ่าช่วงภาคอีสานเท่านั้นแล้วครับผมพี่น้อง อีสานตอนบนเนาะครับเนาะ เพราะว่า ก็ได้รับผลกระทบตรงนี้แล้วครับผมพี่น้อง ก็เฝ้าระวังเอาเนาะครับเนาะ กับฝนฟ้าอากาศครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามและรับชมหลายๆครับผมในการค้ำกล้วยของผมในครั้งนี้ครับผม ถ้าเมื่อยเขาก็เศร้าเมื่อยกันไปครับผมพี่น้องนี่ครับผม กล้วยกำลังงามเนาะครับเนาะ ลมพัด วีวีเลยครับผมพี่น้องนี่ อ่าฉีดยากันเชื้อราก็ไป หลายครั้งแล้วล่ะครับผมพี่น้องนี่ครับผมลักษณะของเชื้อราเนาะครับเนาะ ลักษณะของเชื้อราครับผม นี่ เชื้อราจะเกิดจากน้ำค้างหรือว่าจะเป็นโรคเป็นยังไงครับผมพี่น้องนี่ นี่สังเกตเบิ่งง่ายๆครับผม เชื้อรามันจะเป็นจุด อ่าเฮ็ดให้ ใบด่างเนาะครับเนาะใบด่างใบใหม่ใบ อ่าสารพัดใบที่มันจะเป็นโรคนะครับผมพี่น้อง นี่ ในส่วนของเชื้อรา เชื้อราใบด่างครับผมนี่พี่น้องนี่ เห็นเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมพี่น้อง จุดสนิมนะครับเด้อเป็นจุดสนิม จุดสนิมเหมือน เหมือนมันจะ ใบใหม่นะครับผมพี่น้อง อ่ะกับบ่ป้องกันไว้ นี่เราเราครับผมพี่น้องนี่ ยากัดเชื้อราเนาะเนาะเพียงแต่ว่า มันก็ ซอยให้เฮาได้ มันก็ได้เบาบางลงอยู่ครับผมพี่น้องในส่วนของเชื้อราเนาะครับเนาะ ถึงเฮาฉีดไปมันก็ อ่าซอยได้ระได้รับนึงได้ระดับหนึงแล้วครับผมพี่น้อง มันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกมันก็ตกบ่อยู่บ่เซานะครับผมพี่น้องของฝนตก นี่เฮามันก็ อ่าทำไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องกับสวนกล้วย นี่นะครับผมผมก็ค้ำไปหลายต้นแล้วครับผมพี่น้องเลยมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง ได้ชมไปน้ำกันเนาะครับเนาะ อ่าเพื่อเป็นการ อ่า นี่แหละครับผมพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ชมไปครับผม อ่าตอนแรกผมว่าจะ อาจจะว่าจะเศร้าไทยแล้วนะครับเด้อพี่น้องว่าจะเศร้าไทยแล้วมัน มันก็ยังอดบ่ได้เนาะครับเนาะให้ไทยพี่น้องได้ชม ไปแต่ที่ละขั้นตอนนะครับผมพี่น้อง ในการปลูกกล้วยครับผมของสวนภูผาเองครับผม อ่า รวมๆแล้วมันก็ถือว่าหลายเนาะครับเนาะสองพันต้นเนาะครับเนาะสองพันต้นครับผม อ่าก็เป็นกำลังใจพี่น้องได้ชม อ่า คลิปในช่วงต่อไปแล้วครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้อง อ่าทำการเกษตรเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นสวนกล้วยบ่ว่าจะเป็นการทำนา อ่าทำนาเนาะครับเนาะทำนาทำงาน เอาไว้ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ